พี่น้องครับ มื้อนี้แวะมาเที่ยวบ้านลุงศักดิ์นะครับ แม่ไหม บ้านอยู่บ้านใกล้ๆบ้านย่างนี่แหละครับ ใกล้ๆบ้านอาจารย์คุ้มละบ้านน้องนิว มาเบิง เพิ่น ปั้นข้าวแต๋วโอ้ยข้าวแต๋วพอนะข้าวแตนน้ำแตงโมครับพี่น้อง เพิ่ง ปั้นได้ซ้ำนี่ละ อ่าเอามาตากแล้วนะครับข้าวแตนน้ำแตงโมขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อขึ้นชื่อ อ่า พระเจ้าทรง ขายหลายหม่องนะครับผู้ใดอยากได้กะสั่งซื้อได้นะครับ อืม บ้านลุงศักดิ์ แม่ไหมนะครับ อืมเพิ่นขายข้าวแตนน้ำแตงโม ได้ยินเสียงแวบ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 ครับสิมันเสียงยายนางบัวดอกเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
เสียงมาก่อนจ้ะ
<laughs> เสียงมาก่อน
อันนี้บางๆก็เอา
โอ้หวานงามตัวนี้ไหม พี่น้องครับอันนี้บ้านคนรวยนะครับ เนี่ย อืม
แก้คือ
บ่บ่ต้องเบิ่งหลายอย่างดอกเบิ่งตั้งแต่ใส่พวกนี้ครับนี่ ใส่ไม้ใส่หยังพวกนี้แล้วก็เป็นนั่น ไอ้ลุงศักดิ์ไอ้บัดที่เนียน สั่งซื้อข้าวแตน เบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสองสี่
หกสองสี่
ห้าหนึ่งสี่สาม
ห้าหนึ่งสี่สาม
เออครับผม
อันอันอีกแจ็ครอบนะลุงศักดิ์อีกรอบหนึ่ง
ไม่ผิดไม่ผิดหวัง ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสองสี่
หกสองสี่
ห้าหนึ่งสี่สาม
ห้าหนึ่งสี่สาม
ตอนนี้กำลังดูดนมอยู่
เออตอนนี้ดูดนมครับโอ้ยเอาลุงยังไม่กินหาเออยังยังไม่เลิกกิน
ตอนนี้
ชอบชอบกินนมจนฟันถึงไม่หมดอย่างเงี้ยฟันออกหมดเลย
นมเหรอ เออ มากินนมโอ้
ชอบนมฟันหมดปากเลย
เออ
ชอบแต่น้อยชอบดูดนมแต่น้อยจนตันโต
มือนี่คือสมาชิกหน่อยใช่ไหมไหมมือนี่
ยังไหมไม่ให้ดูดด้วย
รวยเนาะ
โอ้ใหญ่ไหมไม่ให้ดูด
เว้าไป
คือคือว่าให้
คนรวย
จ้า
คือว่าให้เราดูดแน่ได้ไหมจะอยู่เพียงอย่างนมซื้อนี่แม่สารซื้อมานี่แม่นี่แม่นมแม่ใ
แต่ความ
บ่ได้แพงบ่ได้
ห้เราเอา
นี่
แพงเออ
โอ้
ความเบิดออกมาในไหมสดสด
นมน่ะ
เออลุงศักดิ์เราให้ดูดอยู่
สวนเลย
อืม
อ่าแม่ไหมเพิ่นให้ดูดอยู่โอ้ยเนาะ
นั่นเด็กก็ซื้อมาให้กินคักๆแล้วน่ะ
เออขอเลยชิดไปแนวอื่นเนาะ
คิดไปยังไงเพิ่น
ขอเลยชิดไปนมแนวอื่น
ชอบนมชอบนม
ยาย
จ้า
หวัดดีจ้า
จ้าบัดดีจ้าบ่เห็นกันโดนแล
เออยาย เอ้อ
ว
วันแปดปีหรอเฮ้ย
คิดฮอดอยู่
ผมยายวันแปดปีแล้ววะ
จ้าเพื่อละนี่เริ่มยายก็เริ่มแล้ว
อันยายผมได้ยินข่าวว่า ผมถามไอ้น้องเนาะได้ยินข่าวว่าไปเฮ็ดเถียงน้าไม่แล้วตั้งใจ จอดจอดจอดรถที่ปากทางเด้วะ
บ่แม่นบ่แม่นเถียง บ่แม่นเถียงมีเสาเด้อ
เฮ้ย
ยกขึ้นเถียงไม่จะเฮ็ดนี่เอาเสาไม้ยกค่ายเฮ็ดเอาหญ้ามุง
อืม
เฮ็ดพอได้ย้ายได้จูนแหม
กระท่อมปลายหน้า
โอ้
เฮ็ดกระท่อม
อันอันกระท่อมน้องทั้งเห็ดบ่
วัฒนีเฮ็ดล่ะน่ะเฮ็ดกระท่อมนี่ละลูกมาเฮ็ดให้นั่น
โอ้โอ้นั่น เออ เออ
บาดนี้ก็ได้ว่าเมื่อวานก็คือโอ้ย
ไปเอาเงินเหรียญมาให้ค่านมเจ้าสิบบาท
เสียเบี้ยย่างกินกูเฮ็ดมันแห้งแล้วล่ะเสียหญ้าน้ำร้อนนั่นล่ะ
เออ
ลูกอยากไม่เฮ็ดให้ย่างกินอยู่จังหน้า
ไม่เอาเลย
เออ
แม่ว่ามันแห้งค่อยมาบอกกับลูกอยู่
เออ
ใช่ ใช้หน้าแต่ใช้ใส่ระบบขึ้นใช่
เออบาดนี้กะ
ข่อยว่าไทยให้รอบสอง
บ่ทัน บ่ทันได้เฮ็ดดอกติ
เป็นหยัง
มันไป
ว่าท่านเฮ็ดเถียงน่ะ
เอ
เอาหาร
เฮ็ดเถียงไหม
อบ่ทันได้เฮ็ด
สามผู้เป็น
ถ้าลูก
อืม
อบตเราไปเฮ็ดให้เถียงไม่
พันสามผมว่าใส่
เป็นหยัง
ก็ได้
ไปคาดปน
เออ อืมอืม
ว่าแล้ว
บัดนี้ไปเบิ่งเขานี่พอไอ้เมียเอ้
เจ้าของก็อย่าไปไว้
โอ้
เว้ย
หลายตัว
น้ำสามร้อยละเฮ็ดเฮ็ดไว้เลย
ยข้าพเจ้าทายหมู่ว่านนี่
งามหลาย
ผู้ผู้ใดก็อยากเฮ็ดคือยายบ่
เวลาเที่ยวเขาเลี้ยวเวลาให้มันแห้งๆไว้ก่อนให้
อืม
งาม
มันให้มันให้
โอ้ยก็ยังว่า
อีหลี
มันยุบ
อืม
สิปลูกยาง
นะหยามันยุบ
งามไปเบิดปีนี่
แน่สิปลูกต้นยาง
ปีนี้เขางามคัก
ปลูกตอนนี้เดี๋ยวนี้
งาม
ปลูกสวนนี่สวนอะไรทั้งในให้บ่ได้ทั้งใน
ผู้ใดสิเกี่ยวไหวบ่งาม
ห่วย
ทั้งในแล้วเปลี่ยนเราเลี้ยแต่มึงไง
หลาย
ปีกายได้สิบหกถุง
ว่าเปลี่ยนเนี่ย
ก็
มันบ่เขา
ขึ้นได้แจก
ไถรอบสอง
จะมอง
ถุงเหรอยาย
ทั้งในให้บ่ได้สิ
เจ้าก็สมยศปีนี้สิได้
ได้ยุ่นแล้ว
ไถทั้งใน
อยู่ดอก
โอ้สิว่าเป็นพันหมดเหรอยาย
อีกนี่สิต้มต้นยางหน้า
เป็นแล้วมันงามเลยจังหวะ
เอ อเออเออ
นั่น
ผู้ใดอยากเฮ็ดคือยายมาเฮ็ดเด้อ
คือว่าเป็น เออ
ใส่อีเพราะว่าไปเฮ็ดของหน้า
ในทั้งในนี่ทั้งนอกนี่มันหนาหมดไหมมันได้เต็งเงินห้า
อืม ยาย มือนี้คือ ลูกน้องหลายหน่อยเถอะละ ใช่ไหมลูกน้องหลายหน่อยแท้มือเนี่ย แต่ว่าก็เฮ็ดหลายคือเก่าบ่
เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดหลายคือเก่า
เอากะเลี้ยงเอา
พี่น้องครับ ส่งบ่ส่งขายตั้งแต่ประเทศไทยเด้ ส่งไปฮอดต่างประเทศพุ่นเด้นี่ข้าวแตน
เอา มีผู้สร้างกระจงผู้สร้างแบบ
น้ำแตงโมสูตรของลุงศักดิ์อ่าลพบุรีเนี่ย
เลย
อ่าสิวางแต่ต่างประเทศแม้แต่อยู่ดาวอังคารดาวพฤหัสก็ส่งไปคือกันพุ่นนะ
ลงในเบิดมีผู้สร้าง
แต่ว่ามื้อนี้คือบ่มีหลายสี สุเทียจะมีทั้งสีสีเขียวพี่น้องครับสีเขียวแล้วก็
เขาเขาเขาบ้านจ้างเขาบ้านมา
อ่าสีเขียวแล้วก็สีขาวกำแล้วก็สีไอไอดอกอัญชันมีทุกสีนั่นละแต่มื้อนี้เฮ็ดสีเดียว
พื้นที่ห้าง
สีเดียว
มื้อนี้ค้านพะนะ
มีที่เดียว
เอาสูตรเดิมก่อน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาสูตรเดิมกว่านี่คือสูตรเดิมเลยเป็นบ่ลุงศักดิ์นี่
เออเริ่มเดิม
สูตรเดิมดั้งเดิมครับ
ด้านฝนหา
อันอันตอนมาเป็นสีเป็นอย่างนี้แม่ไหมเพิ่นมาอันคิดค้นประยุกต์ขึ้นมาเองดอกครับพี่น้องเพิ่นมาประยุกต์เองอืมเพิ่นมาประยุกต์เอง อืม ยายมื้อหน้าสิไปเบิ่งนั่นนำเด้อ
ไปเบิ่งหน้า
มื้อหน้าสิไปเบิ่งไอ้น้ำยายว่าได้เข้าหลายบ่หั่นพี่น้องครับ
ไปเบิ่งไปเบิ่งเถียงหน้า
เข้างามคักหั่นบ่
จ้า
อืม
เถียงหน้าก็เฮ็ดไม่เลี้ยว
เออเออปาทินอย่าไปใกล้น้ำเด้อ
ก็ดอกกะจังว่า
อืมอย่าไปใกล้น้ำอย่าไปใกล้น้ำเอออย่าไปใกล้อืม
ไปแต่ฝ่ายน้ำล้นบ่เท่าจักเทีย
คือว่าเขาจะ
ได้
ตัวกับย่านตัวละ
ได้ยินข่าวว่าบันย่างจกบาทนี้
เออเออเพิ่นเพิ่นตกเพิ่นบ้านยางตกดีจังว่าบุญยังมีจังว่าบ่เป็นหยังจักคนว่ามันตกอย่าไปใกล้
เอากินแล้วบ่นั่น
ที่
แท่น้ำน้ำในน้ำน้ำไอ้
กาแฟ
ที่ไปสอนสุลูกฟังบาดนี้ลูกให้หลายยังบ่ฟัง
อ่าน้ำฝายน้ำฝนเออนั่นล่ะบอกบอก เออนั่นล่ะ บอกฟังตัว
เจ้หัวจะวะ
กะกะของเฒ่าแล้วนี่ยายฟังมันบ่แม่นนะแต่ว่าสิไปมื่นฝายน้ำล้นเด้
ไปแล้ว
หลังเทียย้ายไปยืนอยู่อยู่ไห้นาเนี่ยหลังเทียหน้ามืดมานี่
เออ
น้ำเพียงตุ่มน้องก็ตายได้เด้
ไป
ตายได้แล้วนะ
เออหน้ามืดมาเป็นลมมันว่าแม่นไหม
ไปทั่วทีเราบ่ยานแล้วไป
เออที่ว่างัวเงี้ยสิไปเห็นกันน่ะ
เอาจากไปไหน
ให้ห้ามก็บ่ฟัง
ลูกหามมาฟัง
ฟัง
ไปรถไปรถ
<laughs> ต้องฟังเขาห้าม
ไปรถไปรถแต่ว่าหมู่บ้านกูก็เป็นวินวินจับกันมองมาลม
กันละ นั่นละ
ลมแล้วไปบัดนี้
บัดที่สวายายกำลังไปไปไปยืนอยู่ตรงน้าให้น้าเนาะน้ำเพียงบ่เพียงหัวเขาซ้ำเหนียว อ่าขึ้นมาเลยตุ้มน้องน้อยหนึ่งเหนียว
อันบ่แม่นธรรมดาดิ
มันมันมืนลงนั่นเป็นสันสีเด้อ
ว่างสะดุ้งใบมาตัดผิวหมู่บ้าน
เออ มิฉะนั้นคลิปนี้ก็คือบอกมาบอกย้ายว่าเตือนย้ายว่าอย่าไป
อย่าไปห้วย
อย่าไปห้วยคนเดียวหรือว่าไปอยู่ทุ่ง
อย่าไปห้วย
ไปน้ำล้น
ให้ทุ่งนาหรือว่าไป
ไปย้อนสะดุ้งแล้ว เออมักสะดุ้ง
เหยียบน้ำอยู่ให้นา
มักไปย้อนสะดุ้งมาแล้ว
เออมันสีนามืดนานั่นขึ้นมาปั๊บมันลมฟุบเด้ผมเห็นแล้วคนอยู่บ้านผมปทุมรัฐเนี่ยอันนี้เราเป็นลมบ้าหมู แต่ว่าก็
ทั้งไม่ทั้งเสืออันตราย
ไอ้น้ำเพียง อ่าค่าคืบนี่เนาะเป็นล้มเป็นบ้าหมูนะสักลง
หน้าคว่ำลงไปก็
จากของแล้วแล้ว
นาความ
หายใจไม่ทัน
เรียบร้อยเลยอ่าตายเจ๊แดเลยครับพี่น้อง
เขาเจ้าบ้านเจ้านี่ผู้บนน้ำบันย่างว่าท่านได้เขา
เออ เออเออ อืมอืม อืมอืมอืมนั่นละเท่าไรก็ตามย้ายลูกเต้าเขาบอกกับฟัง
เห็นดิเลยตาเห็นดิ
มันเป็นจังซั่นละ
ผู้ใดลูกคือแก้วที่
ไม่เท่านี้
โอ้ยลูกลูกของตาแจ้วเพิ่นปลอดภัยแล้วละอืม
เท่านี้ตาเห็น
ลูกชายคือลูกสาวของ
ลูกสาว
เรา
เออลูกเขยลงไปซอย ผัวเมียเจ้าล่ะลงไปซอยกันแต่ว่าก็ยังบุญยังมีว่ายังดีว่าดวงดี
ยังบ่ลืมเลยดิหนูว่าอาทิตย์คอยไปหาเขาเจ้าเขาเจ้าอยู่ว่างไหน
เออนั่นล่ะ คนเฮานี่เออกระทั่งเราสิเข้าบ้านได้ไหม
สิไปเบิ่งนาเขาเจ้าไป
เออทั้งสิเข้าบ้านอืม
กินยาอย่างไง
นั่นล่ะยายก็เลยมาบอกยายนี่ยายอายาไปแท้ๆไฟน้ำล้น
โอ้ยาหายาแม่กินนะ
<laughs>
เจ้ามึงเอาไปขอนแก่นเลย
มันบ่คุ้มกันดอก
โอ้แก่เลยเออ
เอาไป
เออ
เอาไปปัวขอนแก่น
อีหยังก็
เอาเยน่าไปปัว
โอ้
ตามแม่หัวขอนแก่น
ขอนแก่น
ยายไปปวงขอนแก่นไปพุ่นแล้วอุบลพุ่นแล้ว หันเว้าเรื่องไป
พวกเอาไปปัวขอนแก่นเลย
เออนั่นล่ะมันดีล่ะแต่ว่าสรุปแล้วคือจะไปเขาให้อยู่บ้านก็อยู่ตัว
แล้วถ้าน้องไปไหนบัดนี้เอาเราไป
ว่า
เออ
แน่น้อง
แล้วอันคือแก้วยังบ่หง
ยัง
ที่เราอยู่ใส่ไป
เจ้าอยู่น้าพิลาเฮียนอยู่ข้างทางทางเข้าบ้านยังนี่ล่ะอืม
เฮียนเราตัว
ที่ไปซื้อหาทุกแก้ว
เออ
คือรถบักเอแต่ว่า
อัน พยายาม
มาดู
พอใหญ่บ่อยนะยาย
จ้าไปไปไป
ยายตู้วะนะตู้วะกำลังดังได้บอกเลขถือ
ไปแน่นอนเลยวันอาทิตย์นี่ป้า
มีเลขสิบอกแข่งเจ๊วะบ่
บ่มีว่าท่านฝันได้งวดนี่
เออเดี๋ยวมือไหนฝันสิมาทายพี่น้องเบิ่งครับไปแล้วพี่น้อง
ไปบอกกับเราที่นี่เมื่อนั้นก็ได้คนฝัน
เออ เอา
เห็นเลขสองกันว่า
สรุปแล้วอย่าไปอย่าไปทงไปทาไปห่วยไปหนองอีกได้ยายเด้อบายบายยาย
ตาบายบาย
เอานั่นล่ะลูกเต้าเขาห้ามเขาเป็นห่วง สิเขามัดไว้ผมบอก
<laughs> มัดไว้
มันไปก็ที่ว่าเป็นบ้าอีกอะ